สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ ที่เล้าไก่นะครับ มาดู สมาชิกใหม่ครับเพื่อนๆ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ฟักแล้วนะครับ2ฟองนะครับ ไข่เป็ดนะครับเพื่อน ชุดนี้จะเป็นไข่เป็ด นะครับ เป็นของวันที่1เดือน5นะครับ วันนี้ก็วันที่5เดือน6นะครับ วันที่1กับวันที่2นะครับ ฟักออกมาแล้วนะครับไข่เป็ด2ตัว เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกกันนะครับไข่เป็ด2ตัว จะเป็นยังไงครับ นี่ครับผม ออกมาแล้วครับ ลูกเป็ดบาบารี่นะครับ2ตัวนะครับที่ฟัก ด้วยตู้ฟัก ทำเองนะครับ นี่ครับผม ออกมาแล้วครับ ลูกเป็ดบาบารี่2ตัว ก็มีลูกไก่ออกมาด้วยครับ นี่ครับ ลูกไก่2ตัวครับ ครับผมลูกเป็ดก็ใช้เวลา ในการฟักก็ประมาณ1เดือนกว่าๆนะครับ เนี่ย ผมเอาเข้าตู้ฟักนะครับวันที่1นะครับ เป็ดก็ออกมาวันที่5น่าจะออกมาแต่เมื่อคืนนะวันที่4วันที่5นะครับ ใช้เวลา1เดือนนะครับ ครับ1เดือนกับ3วันนะครับ ลูกเป็ดก็ทำการฟัก นะครับ ไข่เป็ดนะครับฟัก2ตัวนะครับ นอกนั้นมีหลายวันที่นะครับไข่เป็ด ครับผมก็ เป็นชุดแรกนะครับสำหรับเป็ด บาบารี่นะครับที่ฟักออกมานะครับ นี่ครับผม พร้อมกับลูกไก่นะครับออกมาด้วยกัน เดี๋ยวจะเอา ออกไปอนุบาลเดี๋ยวรวมกับ ไก่เลยนะครับ เพราะว่าเขาออกมา ไม่เยอะนะครับมีแค่2ตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาไปอนุบาลกับลูกไก่น้อยนะครับ เดี๋ยวไปเข้าคอกอนุบาลกันครับ นี่นะครับคอกอนุบาลนะครับ เปลี่ยนไฟใหม่นะครับ นี่ ลงไปเลยไปอยู่กับไก่นะครับ เจ้าสองตัวนี้ด้วย ลงไปอยู่กับเพื่อนๆครับ นี่ครับผม ครับ ทนไก่จิกครับ ดูนะครับว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหม นี่ครับผมเป็น คอกอนุบาลไก่แรกเกิดครับผม ชุดแรกเกิดครับจะเอามาลงไว้ใน กล่องโฟมอย่างนี้นะครับ ทำไฟไว้ให้เขา ครับตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นอายุ15วัน 15วันก็จะย้ายมา คอกนี้ครับ นี่จะเป็นชุด15วันนะครับชุดนี้ รุ่นนี้ก็รุ่น15วันนะครับพอ เราอนุบาลอยู่ในกล่องโฟมนะครับ ได้15วันแล้วก็ย้ายมา คอกอนุบาลคอกนี้นะครับ นี่ครับรุ่นพี่เขา กำลังกินอาหารอยู่ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนมาดู สมาชิกใหม่นะครับ ลูกเป็ดบาบารี่ออกมาแล้วนะครับ2ตัวนะครับ ใช้เวลาฟัก ครับ1เดือนกว่าๆเลยนะครับ1เดือนกับประมาณ3วันนะครับ1เดือนกับ3วันนะครับ เขาก็ออกมาครับลูกเป็ดบาบารี่นะครับ ชุดแรกครับ2ตัวนะครับออกมา ครับผมก็ประมาณนี้ นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดต ชุดของลูกไก่นะครับที่ฟักด้วยตู้ที่ทำเองนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ